สนับสนุนโดย เฌ้อเซอรี่โฮม และ The Citizen Nursing Home บอกรักผู้สูงวัยเชื่อใจให้เราดูแล กรมพละศึกษาสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยออกกำลังกาย เล่นกีฬาและนันทนาการเป็นวิถีชีวิต ดรที คอดี้พลัส ยู ซี ทู
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเก๋าไม่แก่ รายการวาไรตี้วัยเก๋าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระบันเทิง ผ่านการพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษ ที่จะมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ กับแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคนวัยเก๋าโดยเฉพาะนะครับ เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษที่ล้วนแล้วแต่เป็นคนดังในอดีต ทั้งนักแสดงนักร้องศิลปิน ตลอดจนผู้ที่มีชื่อเสียงจากแวดวงต่างๆ ส่วนในช่วงเก๋ารู้เก๋าบอกนะครับ ทางรายการก็ได้เตรียมสาระความรู้และเคล็ดลับดีๆ มาฝากคุณผู้ชมวัยเก๋ากันเช่นเคยนะครับ แต่ตอนนี้ไปพบกันในช่วงเก๋าอินเทรนด์กันเลยครับ
ช่วงเก๋าอินเทรนด์
ขอต้อนรับเข้าสู่เก๋าอินเทรนด์นะครับ วันนี้อาจจะไม่ช้าไปนักที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นขนาดเล็ก หรือที่เราเรียกกันว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ เพราะว่ามันอยู่กับเรามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ คราวนี้วันนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีมาก ที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันถึงเจ้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับว่ามันคงอยู่กับเราไปอีกสักพักหนึ่ง <laughs> แล้วเราควรจะทำตัวอย่างไร โดยเฉพาะ concern ที่เรามีความห่วงใยที่เรามีต่อผู้สูงวัยนะครับว่ามันจะ affect ชีวิตของเรา แล้วก็ผู้สูงวัยอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู เชอร์สรีโฮม นะครับแล้วก็เป็นอายุรแพทย์ด้วย คุณหมอเก่งพงศ์ตั้งอรุณสันติ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
ไอ้เจ้า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเกิดจากอะไรและทำไมมันถึงน่าเป็นห่วง
ครับ
เพราะว่าผมเนี่ยตั้งแต่โตมาจนตั้งแต่เด็กจนโตปีนี้จะหกสิบแล้วเนี่ยก็อยู่กับฝุ่นมาตลอด
ครับ
แล้วทำไมอยู่ๆมันมีฝุ่นชนิดใหม่มา
อืม
เป็น
ครับ
ภัยคุกคามผมก็งงนะเพราะผมเข้าใจว่าถ้ามนุษย์เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงออกกำลังกายเป็นประจำไม่สูบบุหรี่
ครับ ครับ ครับ
นะอะไรทำนองนี้หรือไม่อยู่ในที่ที่มันมีบุหรี่ควันมือสองอะไรเงี้ยเราก็หน้าที่ร่างกายมันก็
อืม ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ
อ่าแล้วอยู่ๆมันอะไรใน สองจุดห้า คุณหมออธิบายหน่อย
จริงๆเพิ่งจะมีคำพูดเนี้ยมันเพิ่งเอ่อเพิ่งจะเริ่มติดหูกันเนี่ยประมาณสัก สองสาม ปีเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าจริงๆอะฝุ่นฝุ่นพิษจิ๋วนะครับหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันอยู่กับโลกเรามาตั้งนานแล้ว เพราะจริงๆ สองจุดห้า เนี่ยมันมาจาก สองจุดห้า ไมครอนนะครับ คือไมโครเมตรซึ่งมันเล็กมากนะครับ
อืม ถ้าหนึ่งไมครอนนี่คือ
เล็กมากครับ คือหมายว่าถ้าเกิดว่าเอาว่าเทียบกันง่ายๆเนี่ยเหมือนกับว่าเราเอาโคนเส้นผมมานะครับ
ตามองไม่เห็น อืม
แล้วแบ่งมันประมาณสักหนึ่งในสี่ถึงหนึ่งในห้าของโคนเส้นผมนะ มันเล็กขนาดนั้นนะครับซึ่งจริงๆก็มีจากการเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับจริงๆเราก็ที่เราทราบกันอยู่แล้วแหละนะครับว่ามันเกิดจากการสันดาปของเครื่องยนต์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ต่างๆที่มันพอมันเป็นเขม่าดำๆนะครับอันนี้เราคาดการณ์ได้เลยว่ารถคันนี้ผลิตนะครับ
อืมอ๋อ อืม อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า แน่นอนนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับการเผาต่างๆนะครับเช่นเผาอ้อยเผาซากเศษพืชต่างๆประมาณนะครับซึ่งเขตต่างจังหวัดก็อาจจะมีเยอะนะครับ
อ๋อ โอ้ อืม อืม
ฝุ่นจากอาคารนะครับการก่อสร้างนะครับพวกนี้ครับมันเป็นตัวที่สั่งสมมาแต่ว่าในแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีฝุ่นที่ขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับแต่ว่าอย่างฝุ่นที่เกิดจากสาเหตุดังกล่าวนะครับมันก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยมากกว่าปกตินะครับ
เข้าใจ อืมคือจริงๆเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยอยู่กับเจ้าฝุ่นเล็กจิ๋วอะไรเงี้ยมาตลอดทั้งเป็นพันๆเป็นหมื่นปีแล้วเพียงแต่ว่าระยะหลังเนี่ยมันมากขึ้น
และ ใช่ ครับ ครับใช่ มันมันมากขึ้นจนเอ่อเหมือนกับว่ามีดัชนีบางตัวนะครับที่ในแง่ของการวัดระดับไอตัว พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยโอเคมันก็เริ่มสูงขึ้นตามลำดับเวลาที่ผ่านไปทั้งในยุคอุตสาหกรรมก็เริ่มมากขึ้นนะครับซึ่งคราวนี้พอมันมากถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยในมันจะมีค่ามาตรฐานนะครับที่เราเห็นกันนะครับที่เรามีการรายงานถูกไหมครับจากกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยว่าตัวเลข
อืม
ยี่สิบ ห้าสิบ หรือบางทีก็เป็นร้อยนะครับถ้าเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยจะตัดที่ประมาณห้าสิบนะครับขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบางพื้นที่ที่มีการรายงานข่าวถึงว่าประเทศไทยติด
อืม อ๋อ
top top rank เลยนะครับของโลกไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในสิบเนี่ยก็มักจะเกินหลายร้อยขึ้นไปซึ่งอันนี้ก็
อืม อืม
จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วนะครับ
ทำไมฝุ่นเล็กจิ๋วอย่างเงี้ยมันถึงเป็นโทษกับร่างกายร่างกายเราไม่มีกลไกหรือ mechanism ในการขจัดออกหรือป้องกันคุณหมอช่วยอธิบายหน่อย
กลไก ครับ จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นฝุ่นที่ขนาดใหญ่ระดับหนึ่งนะครับอาจจะเกิน พี เอ็ม สิบ ก็คือขนาดสิบไมครอนขึ้นไปเนี่ยไมโครเมตรขึ้นไปเนี่ยร่างกายมีกลไกครับในแง่ของการดักจับนะครับไม่ว่าจะเป็นขนจมูกนะครับไม่ว่าจะเป็น เยื่อบุเมือกต่างๆที่มันอยู่ในโพรงจมูกเราก็สามารถที่จะสั่งน้ำมูกออกมาได้นะครับเมือกต่างๆก็พยายามชะล้างเราไอออกมาได้นะครับแต่ว่าความเล็กของไอตัวฝุ่นพิษจิ๋วเนี่ยครับมันเล็กมากพอที่จะเคลื่อนที่อย่างอิสระนะครับเข้าไปในอากาศตามหายใจของเรานะครับแล้วก็สามารถที่จะซึมผ่านนะครับ
อืม อืม อืม
ช่องว่างระหว่างเซลล์นะครับของเม็ดเลือดได้
คือมันเล็กขนาดนั้นเลยโอ
ไปปอดเราได้ใช่สามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้นะครับพอมันเข้าสู่กระแสเลือดปุ๊บเนี่ยคราวนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วครับที่มันจะก็สามารถที่จะไป
้
อยู่ในอวัยวะต่างๆนะครับไปสะสมนะครับรวมไปถึงทำให้เกิด สารพิษที่มันค้างคาอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยคราวนี้มันก็ต่อเนื่องยาวนานแล้วนะครับผลเสียที่เกิดขึ้นกับสุขภาพเนี่ยก็มักจะไป
โอ้
attack นะครับกลุ่มนี้ที่มีความเปราะบางก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กถูกไหมครับ
อืม
เด็กเล็กนี่ค่อนข้างชัดเจนก็คือเด็กเขายังไม่มีภูมิต้านทานนะครับระบบต่างๆเขายังไม่ ไม่ mature หรือว่าไม่ไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญต่อเด็กเล็กก็คือสมอง
อ่าไม่สมบูรณ์อืมอืม อ่า
นะครับซึ่งยังพัฒนาไม่เต็มที่ก็ทำให้เกิดอุปสรรคทางด้านสุขภาพตั้งแต่เล็กๆเลย
ครับครับ
นะครับแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่เปราะบางเหมือนกันก็คือผู้สูงวัย
ครับครับ
นะครับเพราะว่านอกเมื่อกี้เด็กก็ยังพัฒนาไม่เต็มที่ใช่ไหมครับ
อืม
ของผู้สูงวัยนี่คือเสื่อมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ่า
ปอดเองก็มีศักยภาพของการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ลดลงนะครับหัวใจก็แย่ลงนะครับสมองก็แย่ลงการที่มันมีฝุ่นพิษเข้ามาเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่กักอยู่ในปอดแล้วมันกระจายเข้ากระแสเลือดเนี่ยก็ทำให้เกิดการสะสมเรื้อรังก็ทำให้อวัยวะต่างๆที่มันเคยปริ่มน้ำอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็ทำงานได้น้อยลงไปอีกในระยะยาวนะครับนอกจากนั้นผลระยะสั้นก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ต่อเยื่อบุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเยื่อบุตาเยื่อบุอ่อนๆนะครับรวมระบบทางเดินหายใจด้วย
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ผู้สูงวัยหลายคนสูบบุหรี่นะครับหรือว่าเคยสูบหนักๆมาก่อนแม้ว่าจะหยุดไปแล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการกระตุ้นทำให้เกิดมีอาการระบบทางเดินหายใจที่อักเสบหรือว่ามีอาการที่ไม่สบายของระบบทางเดินหายใจได้นะครับซึ่งก็จะมีการแสดงออกที่ค่อนข้างหลากหลาย
อืม วิธีรับมือนะครับเพื่อดูแลสุขภาพแล้วก็แนวทางป้องกันคุณหมอ
ครับจริงก็มีสองอย่างง่ายๆนะครับจากภายในภายนอกนะครับภายในคือท่านต้องรักษาสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรง
เออต้องให้แข็งแรงอ่า
ก่อนคำว่าสมบูรณ์แข็งแรงหมายความว่าอาหารห้าหมู่นะพูดเหมือนจะง่ายนะแต่ความจริงก็ทำได้ค่อนข้างยากแต่ว่าต้องต้องทำนะครับอาหารห้าหมู่ให้เพียงพอให้ท่านไม่ขาดโปรตีนนะให้ท่านไม่ขาดน้ำให้ท่านไม่ขาดวิตามินที่จะช่วยในแง่ของการทำให้เยื่อบุต่างๆของท่านยังแข็งแรงอยู่นะครับวิตามินซีวิตามินต่างๆเนี่ยต้องให้เพียงพอนะครับการดื่มน้ำอย่างเหมาะสมและให้เพียงพอเช่นเดียวกัน
อืม อืม ครับ ครับ อืม
นะครับอันที่สองคือท่านต้องออกกำลังกายครับนะครับรักษาสุขภาพให้ดี
อืม
fit and firm อยู่เสมอรวมถึงการฉีดวัคซีนท่านมีภาวะต่างๆที่ต้องการวัคซีนต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยก็ควรจะปรึกษาคุณหมอปรึกษาอายุรแพทย์ก็ได้นะครับที่เป็นคนที่ดูท่านประจำนะครับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
อืม อืม
การฉีดวัคซีนป้องกันโรคปอดบวมสำหรับคนที่อายุมากกว่า หกสิบห้า นะครับรวมถึงว่ามีโรคประจำตัวเยอะก็มีความจำเป็นนะครับเพื่อทำให้ท่านก็แข็งแรงอยู่
อืม อืม
อันที่สองก็คือในแง่ของการภายนอกแล้วนะครับท่านควรจะหลีกเลี่ยงที่จะไปที่ที่มันมีความเสี่ยงต่อการที่จะต้องเผชิญกับ
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆนะครับไซต์ก่อสร้างนะครับอยู่บนถนนที่นานจนเกินไปนะครับแม้ว่าท่านจะอยู่บนรถนะแต่บางทีมันก็มีการหลุดรอดเข้ามากับ
ครับ
พี เอ็ม ได้นะครับรวมไปถึงการที่ไปอยู่ในที่มันต้องมีการเผาเยอะๆครับก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงเพราะว่าไอ้นั่นคือจะได้รับ
อืม
พวกอย่างเงี้ยต่างๆโดยตรงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะต้องมีอุปกรณ์ป้องกันนะครับจริงๆหน้ากากที่ดีสุดก็คือเป็น
ครับ
เอ็น เก้าสิบห้า ซึ่งจะป้องกันฝุ่นเล็กๆได้แต่ว่าจริงๆก็ใช้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็
อืม
จริงผู้สูงวัยหลายคนที่มาคุยกับหมอเนี่ยมักจะอึดอัดมากไม่สามารถใช้ได้ก็วิธีการคือป้องกันที่จะไม่ไป
อืม
พบไปเชิญเนี่ยน่าจะดีที่สุด
ครับ
นะครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอเก่งพงศ์ตั้งอรุณสันตินะครับท่านอายุรแพทย์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเฌ้อสเซอรี่โฮมขอบคุณมากครับคุณหมอสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
อะไรเป็นปัจจัยทำให้คุณแตนหนีออกจากบ้านในวัยแค่สิบหก
เออ
คือเราเห็นสภาพของครอบครัวเราเห็นน้องที่จริงแล้วเราอะไม่จำเป็นต้อง อะไรก็ได้เพราะเราอยู่กับคุณย่าคุณย่าดูแลเราอยู่แล้วคุณย่าก็ส่งเสียให้เราอยู่แล้วแต่ด้วยที่เราเป็นพี่คนโตอะ
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นน้องต้องอุ้ยได้ตังค์กินขนมมั่งไม่ได้ตังค์กินขนมมั่งแม่ก็ขายของได้บ้างไม่ขายของได้บ้างก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเราคนเดียวที่ต้องมานั่งเรียนอย่างเงี้ยเราเหมือนกับว่าเราเอาเปรียบน้องๆก็เลยตัดสินใจว่าออกไปหางานทำดีกว่า
อืม เก๋าไม่แก่